สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับแม่บัวอีกแล้วเนาะค่ะเนาะในวันสงกรานต์นะคะ วันที่ สิบห้า เมษายนนะคะ ผู้ใดไปเที่ยวกะ ระมัดระวังหน่อยนะคะ เดินทางขอให้ปลอดภัยทุกสถานีนะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะคะ เป็นยังไงพี่น้อง แม่บัวเลื่อนคลิปไปพ้ออัน คลิปที่มีแฟนคลับเพิ่นดึงแขนน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ บัดที่นี่พี่หมอนอิงเร็วมากเลยค่ะ แต่ว่าแม่บัวเห็นมาหลายเหตุการณ์แล้วแต่เหตุการณ์สิขอเว้าเหตุการณ์เมื่อ เมื่อสองมื้อที่แล้วเนาะ เพราะว่ามีแฟนคลับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสงกรานต์เนาะ ก็สิมีคนเมาคนหยังในจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะมาดึงอีหล่า แต่ความว่องไวของพี่หมอนอิงก็เอาอยู่ตีมือเลยพี่น้องแม่บัว เห็นหลักขั้นเขียว พี่หมอนอิงตีมือเลยค่ะ แล้วก็ไม่ให้รับไม่ให้ไม่ให้ยื่นติ๊บให้น้องเลยนะคะ เพราะว่าอย่าไปดึงเด้ออีหล่าพอพอพอเห็นนั่นอีหล่าแขนนั่นเว้าอยู่บ้านพ่อนนท์เนาะซ้ำหมดพะนะแขนนั่นแขนซ้ำแขนเพิ่นแฮ่งผู้น้อยเด้พี่น้อง น้องอุ๋งอิ๋งตัวจริงตัวเล็กมากเลย แล้วก็นางทำงานทุกวันพักผ่อนน้อยแล้วก็เป็นแต่อีโตนน่ะอย่าไปดึงลูกเถาะแม่บัวสิบ่แทบสิบ่จับมือเลยสิมีแตะมั่งแตะมือมั่งแล้วก็จับนิดๆหน่อยๆพอพอชื่นใจอ่ะพี่น้องอย่าว่าอย่าไปดึงนางเด้อค่ะถ้าหัวสักตกเวทีนี่จักสิเฮ็ดจั่งใดความเสียหายมันไม่ใช่ไม่ใช่แค่เจ็บตัวอย่างเดียวนะคะ มันไปทั้งวงเลยนะคะ ทั้งเจ้าภาพงานถัดๆไปถ้าอีหลาบาดเจ็บอะไรจะเกิดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะฝากไว้เนาะเมื่อวานเมื่อก่อนแม่บัวก็ฝากขอร้องเรื่องให้อีหลาถ่ายรูปมามื้อนี้ก็มามาขอร้องอย่าดึงเถอะลูกอย่าดึงลูกสาวดอกค่ะถ้าฮักอีหลีก็นั่งเบิ่งยิ้มยิ้มนั่งเบิ่งยิ้มแล้วก็บ่ต้องไปดึงบ่ต้องไปซาวหลายดอกพี่น้องถ้าเห็นคนหลายแม่บัวสิบ่ค่อยเข้าแม่บัวสิไปจับมือน้องช่วงซาวเช็กกับช่วงลำเรื่องค่ะพี่น้องช่วงคอนเสิร์ตช่วงคอนเสิร์ตหลบได้ก็หลบเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเนาะให้อีหล่าได้แบบแสดงเต็มที่แล้วเราจะไปจับมือช่วงลำเรื่องนางสิได้มีเวลานั่งให้ถ่ายรูปให้แบบอันนี้ให้คุยได้จาได้รับทิปได้จั่งซี้แหมพี่น้องถ้าเป็นช่วงคอนเสิร์ตเวลามันน้อยแล้วก็ต้องแสดงแล้วผู้นั่งอยู่ทางหลังเพิ่นก็สิบ่เห็นอีหล่าผู้บ่มาหน้าเวทีเพิ่นบ่เห็นเด้พี่น้องเราต้องคิดถึงใจเขาใจเราเนาะคิดถึงใจของศิลปินด้วยแล้วก็คิดถึงคนที่นั่งอยู่ด้านหลังที่ไม่ได้มาหน้าเวทีเนาะก็สิเห็นแต่คนหุ่มอยู่หน้าก็สิเห็นแต่คนหุ่มอยู่หน้าเวทีคือจั่งที่เคยมีเรื่องดราม่ามาเมื่อไม่นานมานี้ว่ามีแต่ยูทูบเบอร์เต็มหน้าเวทีไปหมดเลยเพิ่นว่าเพิ่นก็สิเว้าสิว่าเราได้เนาะเราต้องมี มีถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้วก็อย่าไปดึงไปกระชากลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นแฮ่งผู้น้อย ดีพี่หมอนอิงไว ทุกเหตุการณ์พี่หมอนอิงไวมากแล้วตามที่แม่บัวได้สัมผัส สุดยอด แล้วใจไม่ใช่ไม่ใช่เล็กเหมือนตัวนะพี่หมอนอิงจะบอกให้เคยทะเลาะเคย เคยบอกซะง่ายว่า ถ้าผู้ใดจำได้ก็สิเคยเคยแบบสู้กับแฟนคลับผู้ชายที่มาโวยวายหน้าเวทีเที่ยหนึ่งแล้วเด้อค่ะเด้อแต่ว่าก็มีแค่คนเดียวนั่นแหละที่แม่บัวเห็นมาเนาะตอนนั้นจำได้ว่าน่าจะเป็นระยอง เป็นปีแรกที่นางเข้ามา ปีแรกที่อีหลาเข้ามาแล้วก็เป็นช่วงแรกๆที่พี่หมอนอิงเข้ามา คือทำหน้าที่ได้ดีมากแล้วก็น่ารักมากพี่พี่หมอนอิงเนี่ย ฮ้อนก็เปิดพัดลมให้น้อง พัดลมคือเป็นทุกอย่างให้นางเป็นทุกอย่างให้เธอเป็นพี่สาวน้องสาวที่น่ารัก มากๆพ่อโจเลือกคนไม่ผิดจริงๆนะคะแล้วก็ สมคำที่แม่นุชบอกไว้ว่า ดูแลอีหลาให้ดีที่สุดดูแลลูกสาวให้ดีที่สุด แล้วก็ที่แม่หน่อยพ่อเอกไว้ใจพ่อโจแม่นุชไว้ใจทุกคนไว้ใจ พี่หมอนอิง คือแบบสิบสิบเต็มสิบ สิบเต็มสิบร้อยเต็มร้อยพี่น้องให้คะแนนสำหรับ สำหรับพี่หมอนอิง คือเหมือนไปหน้าเวทีแม่บัวก็ ถึงจะให้ทิปไม่เยอะแต่แม่บัวก็จะให้ทั้งสองคนนะทั้งลูกสาวทั้งสองคนให้พร้อมกันให้หมอนให้อุ๋งอิงเสร็จ แม่บัวก็ให้พี่หมอนอิงด้วยนะคะเฮาฮักลูกสาวทอกันแล้วก็พี่หมอนอิงทำหน้าที่แทนเราได้ดีมากน่ารักมากนะคะผู้ใดกะผู้ใดไปเบิ่งหน้าเวทีมีโอกาสกะ ให้ให้ให้แต่น้อง กะสิ บ่ได้ให้เอื้อยเนาะพี่น้องให้ทั้งน้องทั้งเอื้อยเด้อผู้ใดก็ได้ผู้ใดไปเบิ่งหน้าเวทีเนาะ อีหล่าก็เฮ็ดหน้าที่ของอีหล่าพี่หมอนอิงก็ทำหน้าที่พี่หมอนอิง คือทุกคนทำหน้าที่ได้ขยันขันแข็งมาก number one มากเลยค่ะพี่หมอนอิง แม่บัวชอบแม่บัวปลื้มมากแล้วขนาดไม่ได้อยู่บนเวทีนะถ้าผู้ใดไปหลังเวทีสิเห็นว่าเวลาอีหล่าถ่ายรูป ถ่ายรูปเวลาที่คนลงลง คือคือคนคนลงมารออีหล่าอยู่ หน้าไอ้ข้างรถตู้น่ะแหมอีหล่าลงมารถตู้ปุ๊บ ถ้าไม่มีพี่หมอนอิงเนี่ยคือแบบลุมลุมแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยพี่น้องแต่พี่หมอนอิงจะให้เข้าแถวแล้วก็จัดคิวให้ใครถ่ายรูปช้าพี่หมอนอิงถ่ายให้ใครไม่มีช่างกล้องพี่หมอนอิงเป็นช่างกล้องให้พี่หมอนอิงเป็นทุกอย่าง ให้น้องจัดคิวแล้วก็คอยเซตเวลาที่จะขึ้นเวทีจะลงหรือว่าจะ ถ่ายรูปเสร็จก็ต้องคือคือไม่งั้นจะโดนลุม พี่หมอนจะรู้ว่าตรงไหนควรจะตัดเกมตรงไหนควรจะปล่อย นางเก่งมาก อย่างอย่างที่เห็นกันเมื่อวันสองวันนี้เนาะกับบ่คันมีโอกาสมาเว้าสู่ฟังเฮาก็ได้มีโอกาสมาเว้ากัน แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่แม่บัวไปอ่านแล้วก็แบบ อืม คิดคือแม่บัวเลยแบบพ่อโจพูดขึ้นมาประมาณหลายวันแล้วแหละ โพสต์ใน เฟซบุ๊ก บอก อ่า เพิ่น เพิ่นชินแล้ว ชินแล้วกับเรื่องศิลปินเนาะก็สิมีข่าวเรื่องศิลปินผู้นั้นสิย้ายผู้นี้สิย้ายเนาะ เพิ่นก็ว่าชินแล้วกับการที่ศิลปินสิย้ายวง ผู้นั้นสิไปวงนี้ผู้นี้สิไปวงนั้นเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็เลยบอกว่า วงการหมอลำแต่ละปีนั้นจะย้ายวง คนนี้สิไปหาหม่องนั้น คนนั้นสิมาหาหม่องนี้ ผ่านมาหมดแล้วล่ะเพิ่นว่า เวทีเครื่องเสียงย้ายไม้อัดแผ่นเดียวอยู่บ้านยังบ่มีเลยข้อยก็ผ่านมาหมดแล้ว อยู่ ข้อยข้อยยกข้อยก็ผ่านมาหมดแล้วไผสิย้ายไปไสวงใดข้อยก็บ่ตื่นเต้นนำดอกค่ะนำล่ะ แต่ว่าอีหล่าให้อยู่นำพ่อว่าซั้นเพิ่นว่า ผู้ใดสิไปไสมาไสพ่อโจก็บอกว่าบ่เป็นหยังมันเป็น มันเป็นเรื่องของศิลปิน มันเป็นวัฏจักรของศิลปิน แต่ว่า ว่าแต่อีหล่าอยู่นำพ่อซุมื้อญ้อนนางญ้อนนาง คือเหมือนประมาณว่า วงก็ก็เสริมนางนางก็เสริมวง กับบ่มีไผสิบ่สิบ่เถียงว่าตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเข้ามานี่ งานในวงก็แบบเยอะขึ้น คนติดตามเยอะขึ้นผู้ใดไปเล่นไสก็อะยะพี่น้องบ่มีน้อยมากที่จะไม่มีคนค่ะ พี่น้อง เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานก็ยิ้มสู่ผู้สู่คนสู่หน้าสู่ตาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่แม่บัวไปอ่านเจอแล้วก็ประทับใจเอามาเล่าให้ฟังเนาะก่อนจากกันมื้อนี้ก็จั่งใดก็อย่าลืมฝากช่องน้อยๆของแม่บัวในเด้อค่ะ ชัย เดอะบัว ชัย เดอะบัว JO ทู Official นะผ่านเข้ามาก็เห็นช่องน้อยๆก็กดเบิ่งให้แน่กดกระดิ่งกดติดตามติ้งๆให้แม่บัวในเด้อค่ะ ก่อนจากกันนี้อย่าลืมติดตามชัย เดอะบัวให้แม่บัวในเด้อค่ะเด้อชัย เดอะบัวสวัสดีจ้า